ผิดไหมที่ไม่เคยเรียกร้องอะไรผิดไหม ที่ไม่เคยขอร้องให้เธอเมื่อรักมาเห็นใจเหมือนที่ใครใครเขาทำก็ชินกับการต้องส่งยิ้มให้เธอ ก็ชินกับการจะบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งที่บางที่ในหัวใจ นั้นมันมีน้ำตา ในสายตาของเธอ ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง ยังแข็งแรงอยู่ได้โดยไม่ต้องมีใคร เป็นคนไม่น่าสงสาร เป็นคนเข้าอกเข้าใจ คงไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเธอ แต่คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง รู้ไหมน่าสงสารสักเท่าไร อยากจะร้องไห้ก็ต้องยิ้มให้ไม่รู้ร้องยังไง คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยนึกถึง มันไม่เคยยอมรับว่าหัวใจ ทั้งอ่อนแอ และอ่อนไหว แค่เท่านั้นเอง เพิ่งรู้ว่าการที่ต้องยินสัมพันธ์ ความ คิดและความรู้สึก นั้นสำคัญ ฉันรู้ว่ามันสายไป ในสายตาของเธอ ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง ยังแข็งแรงอยู่ได้โดยไม่ต้องมีใคร เป็นคนไม่น่าสงสาร เป็นคนเข้าอกเข้าใจ คงไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเธอ แต่คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง รู้ไหมน่าสงสารสักเท่าไร อยากจะร้องไห้ก็ต้องยิ้มให้ไม่รู้ร้องยังไง คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยนึกถึง เพราะไม่เคยยอมรับว่าหัวใจ ทั้งอ่อนแอ และอ่อนไหว ฉันอ่อนแอ และอ่อนไหว แต่เธอไม่เคยรู้เลย